ท่งสิพามาหยัง พามาแกงหน่อไม้
แม่
จ้า
แม่
ครับ
แม่ใส่รู้แล้ว
แกงเสร็จแล้วจ้า มาจ้า มากินแกงหน่อไม้กับยายท่งเด้อ หน่อไม้ใหม่ๆ อ่อนๆ จ้ะ
เอ้า
ยายท่งก็สิใส่อีตู่ลงไป
แม่ แม่จ๋า
ครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อีตู่จ้าพี่น้อง
อีตู่ปะ
เบสซี่เฮ็ดหยังลูก
แม่ หนูจะบอกว่าไอ้กินข้าวอ่ะ
แม่ทำแกงหน่อไม้อยู่ จ้าพี่น้อง ใส่ใบแมงลักลงไป อีตู่ลงไปแล้วก็คนจักหน่อยจ้ะ คลุกคลิก
อีตู่ลงไป
เออ เดี๋ยว ตัวนี้ใบผักขาลูก ใบชะอมลูก
จะเอาใส่ลงไป
ไปปิดแก๊สให้แม่หน่อยไป
ปิดไหน
ปิดแก๊สแล้วก็เอาผักขาลงเลยจ้า จ้าพี่น้อง น่ากินบ่
หนูปิดแก๊สแล้ว
จ้า จ้า ปิดแล้ว
ปวดกัน
น่ากินบ่พี่น้อง แกงผักขา โอ้ย แกงหน่อไม้ ใส่ชะอม
แม่ หนูปวดแล้ว
กับใบแมงลัก
แม่จะเอาลงไปแล้วนะ
พี่น้อง อร่อย อ่ะ เบสซี่มาสิ มาทักทายหน่อย มาทักทายสิ เอา ทางนี้ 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 เอา สวัสดีครับแม่ก่อน
สวัสดี
หันหน้ามาดีๆ